สองอ่ะอู้ได้เลยครับ
ขอเจิญมาแอ่วตี้สวนลุงอ้ายป้าแหม่มนะเจ้า เทศกาลปีใหม่นี่ปีใหม่เมืองเฮานี่วันที่ ตั้งแต่สิ้นเดือนเมษานะเจ้าวันที่หนึ่งเมษาไปจนถึงสิ้นเดือนนะเจ้า มาแอ่วสวนลุงอ้ายป้าแหม่มนักๆนะเจ้าดอกกำลังงามเจ้า มีดอก มะกะเล็ดสีม่วงสีชมพูนะเจ้า แล้วก็มีสีขาว ดอกคัตเตอร์นะเจ้ากำลังเบ่งบานจัดเหมาะนะเจ้า ปีใหม่เมืองนี่ขอมาแอ่วนักๆนะเจ้า มา ที่นี่ก็คือว่าหมู่บ้านดอนตันหมู่สี่นะเจ้าตำบลเหมืองแก้วเนอะ เลยจาก สามแยกขึ้นมาน้อยเดียวนะเจ้าสามแยก สามแยกขึ้นมาน้อยเดียวก่อนก่อนจะถึงวัดดอนตันนะเจ้า
ผมดูป้ายดูป้าย
แล้วก็จะอยู่ขวามือ อยู่ขวามือพอป้ายมาเรื่อยๆก็ได้นะเจ้า ป้ายมันจะมีชื่อลุงอ้ายป้าแหม่มติดมาเรื่อยๆนะเจ้า แล้วตังหน้าหน้าสวนหน้าบ้านนี่จะเป็นสัญลักษณ์ว่า เป็นเป็นริบบิ้นนะเจ้า พอเตอะ มาเรื่อยๆนะเจ้า
ป้าย
ขอบคุณเจ้าขอขึ้นมาแอวนักๆนะเจ้า